นี่นะคะก็คือโสมมะพร้าวในตำนานค่ะ หรือโสมแม่แพทนะคะ ที่ดังมากๆใน TikTok ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเวลาคนที่ไม่มีเวลาหรือว่าคนที่ไม่ได้เข้าสปานะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เพราะว่าเวลาที่กี้ไปทำงานนะคะ หรือว่าออกไปถ่ายละครกลางแดดเปรี้ยงๆนะคะกี้ก็จะทาตัวนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ ทาวนไปเรื่อยๆ ย้ำนะว่าต้องทาทุกวันนะคะ ทาทุกวันยิ่งดีค่ะ เรียกได้ว่าไม่ต้องเข้าสปาผิวเลยค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ดียังไง อืม ไปดูกันค่ะ
เปิดกระปุกมาเนี่ยหอมมาก เนื้อครีมรู้เลยนะคะว่าเข้มข้นจริง กี้ยกให้เป็น booster กู้ผิวไปเลยค่ะ ผิวพัง ผิวไม่แดด ทาแล้วเนี่ยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะกี้จะใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอน ส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมาจากโสมเกาหลี ธนาคา น้ำมันมะพร้าว วิตามิน บี สาม อัลฟาอาร์บูติน คอลลาเจน ทั้งหมดคือตัวบำรุงผิวเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เอาจริงๆนี่ใหญ่มากเลยนะคะ ครึ่งกิโลนี้แค่ สองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองอะเนื้อเขาหอมแล้วก็ทาไอ้ตรงผิวที่หยาบกร้านนะ ผิวจะฟูขึ้นมาเลย ใช้ได้เป็นเดือนเลยค่ะโลดนี่แหละค่ะก็คือเคล็ดไม่ลับของสาวีนะคะ ที่สาวีดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะ ฝากเลยนะสำหรับใครที่งบน้อยนะคะ Episode Secret ค่ะ หรือว่าโสมมะพร้าวนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับพอกผิวแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผิวเด้งผิวดีนะคะ ต้องตัวนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ